สวัสดีครับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆที่มีฝากเพื่อนๆ FC อย่างสม่ำเสมอสำหรับคลิปนี้นะครับมีน้องๆ FC ในกลุ่มสมาชิกนะครับในกลุ่มของเราเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าพี่ ไก่หนุ่มใหม่เนี่ยต้องซ้อมให้ได้กี่อันนะครับถึงพร้อมออก สำหรับคำถามที่น้องถามเข้ามาเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า สำหรับมือใหม่เนี่ยห้ามพลาดนะครับโดยเฉพาะน้องๆมือใหม่ต้องฟังนะครับจะได้รู้ว่าเขาซ้อมมันกี่อันนะครับซ้อมกี่อันใช้ระยะเวลากันเท่าไหร่นะครับถึงจะพร้อมไปออกสนามนะครับเดี๋ยวมาติดตามคลิปนี้ครับผม ก่อนอื่นนะครับเพื่อนถ้าใครสนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับหรือว่าโดยน้องสมาชิกมือใหม่เนี่ยอยากเข้ามาสอบถามนะครับว่าเราจะมีวิธีการเลี้ยงยังไงรักษาไก่อะไรยังไงมาปรึกษากันนะครับเพราะว่าในกลุ่มของเราเนี่ยก็มีเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่เนี่ยประมาณ ไม่ต่ำกว่า10 ปีนะครับทีมงานแอดมินของเรานะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่พร้อมจะช่วยเหลือเพื่อนๆในการเลี้ยงไก่นะครับไม่ว่าปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับเพื่อนๆเข้ากลุ่มไปเนี่ยที่จริง ไม่ต้องกดถามก็ได้นะครับแค่อยู่ในกลุ่มนะครับคอยดูว่าเขาคุยอะไรกันเพื่อนจะได้รับความรู้ไปเต็มๆนะครับความรู้แบบที่ เพื่อนๆจะติดตัวเพื่อนได้ตลอดไปนะครับผมใครสนใจกดเข้ากลุ่มนะครับก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับในช่องคอมเมนต์ใครสนใจสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมรอเพื่อนอยู่ในนั้นนะครับผม ทีนี้มาดูนะครับที่ เพื่อนๆ ที่ <coughs> เพื่อนๆสมาชิกเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าเราจะต้องซ้อมให้ได้กี่อันถึงจะออกสนามได้นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆมันไม่มีจำนวนอันที่จะมากำหนดไก่แต่ละตัวได้นะครับว่าพร้อมหรือไม่พร้อม นะครับบางคนอาจจะซ้อม10อันแต่ยังไม่พร้อมออกก็มี บางตัวซ้อม5อันพร้อมออกก็มีนะครับซึ่งทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่สามารถที่มาใช้ตัวเป็นตัววัดได้เลยว่าคุณจะซ้อมกี่อัน คุณถึงจะเอาไปออกได้นะครับแต่สิ่งที่จะบอกได้ก็คือ3อย่างที่ผมจะบอกเพื่อนๆต่อไปนี้นะครับที่คนเลี้ยงคนเลี้ยงไก่ทั่วไปที่เขาจะดูกันนะครับเขาจะดู3อย่างนี้ เอามาดูอย่างแรกกันเลยนะเพื่อน อย่างแรกเลยที่เซียนไก่ทั่วไปเนี่ยหรือว่า คนเลี้ยงไก่ทั่วไปที่เขาจะดูนะครับว่าพร้อมหรือยังเนี่ยเขาจะดูที่การบินก่อน นะครับว่าบินหล่นไหมยังบินล้มบินหงายอยู่หรือเปล่านะครับการบินแข็งแรงดีหรือเปล่าบินสุดแข้งสุดขาดีหรือเปล่า บินเต็มลำหรือเปล่าเขาจะดูนะครับเขาจะดูการบินก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าไก่หนุ่มใหม่เนี่ยแน่นอนครับเพื่อนไม่เกิน5นาทีบินล้มบินหงายหมดนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงทำเนื้อทำตัวไปสักระยะหนึ่งซึ่งอาจจะกินระยะเวลาประมาณสัก เดือนหรือ2เดือนเนี่ยเขาก็จะค่อยพัฒนาของเขาดีขึ้นเขาก็จะบินไม่ล้มเขาก็จะบินได้แข็งแรงนะครับอย่างแรกเขาจะดูการบินก่อน นะครับ สำหรับอย่างที่2นะครับที่จะดูนั่นก็คือดูเรื่องระบบหายใจ แน่นอนไก่หนุ่มใหม่จับมาใหม่เนี่ย หายใจเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยหอบแน่นอนนะครับเพื่อนต้องได้รับการฝึกเรื่องระบบหายใจก่อนนะครับเมื่อเราได้รับการฝึกซ้อมนะครับทำเนื้อทำตัวไปเรื่อยๆนะครับมีการลงนวมมีการซ้อมจริงเนี่ยระบบหายใจเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆจากไก่ที่ ไม่ถึง10นาทีหอบนะครับก็จะยืนอาจจะเป็นสัก10กว่านาทีหรือเกือบ20นาทีถึงจะหอบนะครับซึ่งการหอบเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวกับ สภาพอากาศด้วยนะครับแต่เราก็ เราก็ไม่ได้ดูเรื่องสภาพอากาศเป็นหลักนะครับเราจะดูเรารู้เลยว่าถ้าอากาศมันร้อนเราก็อย่าเพิ่งซ้อมเราก็จะรู้อยู่นะครับแต่หลักๆเลยเนี่ยที่เขาจะดูก็คือในอากาศปกติ ในอุณหภูมิปกติเนี่ยนะครับ เขาจะค่อยๆหายใจดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อเขาได้รับการฟิตซ้อม ทำเนื้อทำตัวมีการซ้อมจริงนะครับซึ่งก็จะกินระยะเวลาประมาณเดือนถึง2เดือน นะครับผม อันนี้คืออย่างที่2ที่เขาจะดูเรื่องระบบหายใจนะครับ อย่างที่3นะครับที่เขาจะดูนั่นก็คือการฟื้นตัวการยืนระยะ การฟื้นตัวการยืนระยะแล้วก็ดูอายุประกอบไปด้วยการฟื้นตัวการยืนระยะคืออะไรเอาง่ายๆเวลาโดนแล้วไม่ยุบอ่ะเพื่อน โดนแล้วไม่ยุบมีโต้ตลอด โดนแล้วฟื้นตัวไวนะครับ โดนแล้วเก็บอาการได้ อะไรไปแบบนี้นะครับซึ่ง อายุนี่ก็สำคัญนะครับเพื่อนซึ่งส่วนมากเนี่ยถ้าเราเลี้ยงทำเนื้อทำตัวไปสักระยะหนึ่งเนี่ย สมมุติว่าเริ่มจับเลี้ยงแต่อายุประมาณ 7-8 เดือนใช่ไหม เราเลี้ยงทำเนื้อทำตัวไปเนี่ยสักประมาณ2 หรือ 3 เดือนเขาก็อายุ10 11 เดือน นั่นก็คือเป็นถึงช่วงที่เขาพร้อมที่จะออกไล่อันแล้วก็คือ 10-11 เดือนนะครับ ออกสนามจริงเนี่ยก็น่าจะสัก12 เดือนขึ้นไปหรือ1 ปีขึ้นไปละ13 14 เดือนกำลังดี14 เดือน15 เดือนกำลังดีนะครับซึ่งมันก็จะกินเวลาประมาณ3 เดือน4 เดือน5 เดือน กว่าเราจะได้นักกีฬาของเราแต่ละตัวนะครับออกไปสนามจริง สำหรับเพื่อนๆสมาชิกมือใหม่ที่สอบถามเข้ามานะครับผมว่าก็น่าจะมองภาพออกบ้างนะครับหรือใครยังไม่มองภาพไม่ออกก็ค่อยกดเข้าไปในกลุ่มแล้วค่อยไปสอบถามกันนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับเพื่อน จำนวนอันเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันไม่สามารถเป็นตัวกำหนดได้อาจจะ5ตัวหรืออาจจะ5อัน ออกได้เลยหรือ10อันออกได้เลยมันเป็นไปได้หมดครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับกระดูกโครงสร้างก็สำคัญนะครับการบินการยืนระยะอะไรทุกอย่างสัมพันธ์กันหมดนะครับซึ่งคนเลี้ยงเนี่ยเขาจะรู้นะครับเขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่พร้อมที่จะออก ก็คือทั้ง3ตัวนี้ที่เขาจะดูว่าพวกดูพวกการบินนะครับ ดูความแข็งแรงนะครับดูการหอบอะไรพวกนี้นะครับเขาจะดูประกอบกันหมดนะครับถ้าเป็นไปทุกอย่างตามที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยคือคนเลี้ยงส่วนมากก็เขาจะรู้ทันทีว่าพร้อมที่จะออกแล้วเพราะฉะนั้นจำนวนอันนะครับมันบอกไม่ได้นะครับว่าต้องซ้อมกี่อันกี่อัน มันต้องดูอยู่ที่คนเลี้ยงเป็นคนตัดสินใจ ว่าพร้อมหรือไม่พร้อมนะครับผม โอเคนะครับใครที่ถามมาก็น่าจะได้คำตอบบ้างใครยังไม่เข้าใจ กดเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ไปเจอในกลุ่มนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ